สวัสดีครับแล้วก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม MRSilver ใน part นี้ผมก็มี1เกมจากภาพยนตร์เรื่องดัง อย่าง Game of Thrones มาแนะนำซึ่งในเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมแนวกลยุทธ์ SLG สุดคลาสสิกเขาจะให้เราร่วมตระกูลเพื่อชิงความรุ่งโรจน์แห่งบัลลังก์เหล็ก จุดชนวนประกาศสงครามกับกองกำลังที่มีอำนาจอันยิ่งใหญ่ และให้เราสามารถฝึกฝนกองทัพ รวบรวมขุมกำลังเพื่อพิชิตศัตรูในสงคราม7อาณาจักรเราปรับกลยุทธ์ได้แบบอิสระเลือกสร้างเมืองได้ตามที่เราต้องการ พร้อมระบบย้ายฐานทัพได้ตามใจนึกไปกับเหล่าตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบ ในเกมนี้เลยครับ Game of Thrones Winter is Coming M ลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการจาก HBO ส่วนในเกมจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ มาถึงเขาจะให้เราเลือก 1 ใน 7 ตระกูลก่อน ในการที่เขาให้เลือกตระกูล เราก็จะได้รับตัวละครของตระกูลนั้นๆมา 1 ตัว ซึ่งตัวละครพวกนี้นะครับจะมีคุณสมบัติ skill แตกต่างกันไป อย่างเช่น ถ้าเป็นตระกูลสตาร์คเราจะได้รับ Ranger เควิน skill พรสวรรค์ของ Ranger เควินเขาจะเพิ่มพลังโจมตีของทหารม้าเพิ่มขึ้น 30% เหมาะกับคนที่ในช่วงแรกอยากรีบไปบวก สร้างทหารม้ามาเยอะๆ ถ้ามีตัวละครนี้คุมทัพด้วยแล้ว ก็จะได้เปรียบในด้านการรบอย่างมาก แต่ถ้าเป็นตระกูลอื่นนะครับ อย่างเป็นอารีน ถ้าเป็นตระกูลนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือพลธนู พรสวรรค์ของเขาเสียงพิณ Ranger ระดมพลพลธนูโจมตีเพิ่มขึ้น 40%แต่ถ้าเราไปเลือกตระกูลทัลลี่ เราจะได้รับตัวละครขวานไฟเลมอนสำหรับตัวละครนี้พรสวรรค์ของเขา ขวานแห่งเปลวไฟ ความเร็วในการวิจัยเพิ่มขึ้น 15%ถ้าเป็นแลนิเตอร์เนี่ยเราก็จะได้รับอลิแซนแลนิเตอร์พรสวรรค์ของตัวละครนี้ เวลาฝึกฝนทหารทั้งหมดลดลง 15%ตระกูลต่อมาไทเรลเราจะได้รับตัวละครไทโบเฟ skill พรสวรรค์ของเขา ความบ้าคลั่งของลูกศิษย์อัตราผลิตทรัพยากรเพิ่มขึ้น 20%ความเร็วในการรวบรวมทรัพยากรเพิ่มขึ้น 10%ตระกูลต่อมามาเทลเราจะได้ตัวละครอลันมาเทลซึ่งพรสวรรค์ของเขาโจมตีของพลทวนเพิ่มขึ้น 30%ตระกูลที่ 7 บาลาเทียน เราจะได้รับตัวละครเริ่มต้นเป็นแอนเดีย ดอนเดเลียน skill พรสวรรค์ของเขา วิญญาณผู้ตัดลม SP ของทหารม้าเพิ่มขึ้น 30%ก็ในการที่เราเลือกตระกูลเนี่ยมันจะแตกต่างกันแค่ เราจะได้รับตัวละครเริ่มต้นแตกต่างกันไป แต่ถ้าจะให้แนะนำเลยนะก็แนะนำพวกตัวละครพวกนี้ฮะ ขวานไฟเลมอน เพราะว่ามีผลช่วยในการวิจัยได้เยอะมาก หรือว่าเราจะเลือกตัวนี้ก็ได้นะไทโบเฟ่เพราะว่าเขาจะมีความสามารถเพิ่มอัตราการผลิต และเร่งความไวในการรวบรวมทรัพยากร แต่ถ้าเพื่อนๆมีตระกูลที่ชอบอยู่แล้วนะครับ ก็เลือกตระกูลที่ชอบไปก่อนได้เลย เพราะว่าตัวละครพวกนี้เวลานั้นเราสามารถหาได้นะครับและยิ่งเรามีหลายตัวละครด้วยแล้ว ก็จะปลดล็อกความสัมพันธ์ของตัวละครนั้นๆ ซึ่งจะบวกโบนัสพิเศษให้อีกต่างหาก แต่ให้ดูก่อนนะครับว่าตัวละครของเกมนี้เยอะ ตัวนี้ก็จะเด่นทางด้านรักษา ตัวนี้ก็จะเด่นทางด้านทหารม้า อันนี้ก็เด่นทางด้านทหารม้าเหมือนกัน ตัวละครพวกนี้นะครับเราสามารถทำการอัปเกรดความสามารถได้อีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเลเวลของตัวละครที่จะบวก status พื้นฐานอยู่แล้ว หรือจะเป็นในส่วนของการอัปเกรดดาว สูงสุดในการอัปเกรดดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 5 ดาวด้วยกันสำหรับตัวละครพวกนี้ การอัพดาวจะได้ status เยอะหน่อย และก็การอัพอุปกรณ์สวมใส่ เขาจะมีอุปกรณ์สวมใส่อยู่ 4 ชิ้นด้วยกัน แต่เวลานั้นเราสามารถเลื่อนระดับของอุปกรณ์ได้นะ ยิ่งอัพเยอะระดับขั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเป็นการเพิ่มขั้นจากสีขาวก็จะเป็นสีเขียว แต่ต้องมีวัตถุดิบเพิ่มเติมด้วย แล้วก็สำหรับการหาตัวละคร เราจะหาได้จากหอพยากรณ์จะอยู่ตรงกลางเมืองตรงนี้เลยครับ ก็จะมีคำทำนายศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะเปิดฟรีวันละครั้ง ฟืบเปิดฟรี ลุ้นตัว ถ้าดวงดีนะเอ้ย อะไรเนี่ย ได้ตัวละครไหน นี่ ได้เป็นตัวมาถือว่าโชคดีมากเลยนะ <laughs> บางทีอาจจะได้เป็นชิปเศษ และเป็นตัวละครระดับสูงด้วยสิ โอ้อย่างนี้แจ่มเลย เราสามารถดูได้นะ ว่าเรามีโอกาสที่เราจะได้รับตัวละครไหนบ้าง นี่ก็จะเป็นผู้บัญชาการที่มีโอกาสที่เราจะได้รับ แต่ถ้าเป็นคำพยากรณ์เนี่ย เราจะสามารถเปิดฟรีได้วันละ3ครั้ง ลองดูว่าผมจะได้อะไรเนาะ ฟืบ ได้เป็นเศษชิ้นส่วน แต่ในตู้คำพยากรณ์แบบธรรมดาก็มีโอกาสที่เราจะได้รับตัวละครกรอบสีม่วง รวมถึงวัตถุดิบ และก็จะมีตู้เรียน skill ที่เปิดได้ฟรีวันละ3ครั้งเหมือนกัน ก็เอาไว้เพิ่มความสามารถให้ตัวละครนอกเหนือจากพรสวรรค์ของตัวละครนั้นๆสำคัญเลยก็คือ skill พวกนี้ด้วยนะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสุ่มแบบ10ครั้งไปเลยแล้วกัน ลองดูฮะ ว่าผมจะได้ตัวละครเพิ่มเติมไหม จัดมา เหมือนจะได้ตัวละครมาด้วย สีทองตัวนี้ เด็ด ต้องการอยู่พอดี ฟืบ เขาเลือดบาเลตเก็บเข้ากูก่อน แล้วก็เปิดคำพยากรณ์ต่อนะฮะ10 ครั้ง มา ตัวละครอีก เห็นไหมบอกแล้วเลือกตระกูลไหนมาก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อเวลานั้นเราก็จะได้รับตัวละครมาเอง อย่างที่เกริ่นว่าเกมนี้เป็นเกมแนวทำสงครามกลยุทธ์ เวลานั้นเราสามารถไปตีเมืองคนอื่นได้นะครับ ก็กดที่ทางด้านล่างซ้ายเลย ในกรณีที่เราอยากตีคน เราก็เลือกก่อนเลยว่าเราจะไปตีคนไหน ถ้าเป็นคนแบบปกตินะครับ ชื่อเขาก็จะแปลกๆหน่อย ซึ่งเขาก็จะมีระดับเลเวลบอกอยู่ เรากดจิ้มไปดูได้ แล้วก็สามารถสอดแนมนะครับ เพื่อความชัวร์ได้อีกด้วย กดสอดแนมเข้าไป ส่งทหารเข้าไปก่อนนะครับ ลาดตระเวน รอข่าวเมื่อเสร็จสิ้น ฟึบตรวจเช็คดูผลของการสอดแนมเหมือนคนนี้จะไม่มีอะไรมากดูแล้วไม่น่ามีพิษมีภัยอะไรเราก็กดเลือกโจมตีไปได้เลยแล้วก็ตั้งกองกำลังของเราถ้าในกรณีที่เรามีตัวละครเยอะเดี๋ยวผมเพิ่มกองกำลังที่3ก่อนแล้วกันนะครับเลือกตัวละครที่เราไม่ได้ใช้งานหรือมีอยู่กดจิ้มใส่เข้าไปแล้วก็เลือกช่องที่2ใส่เข้าไปหรือว่าเราจะกดลากเอาก็ได้นะครับแบบนี้ และนอกจากการที่เราจะต้องใส่ผู้บัญชาการแล้วเราต้องเตรียมทหารด้วยนะครับในการที่เราจะเตรียมทหารเราต้องมีทหารก่อนทหารหาได้จากการฝึกเลยทหารก็จะมี4แบบนะครับมีทหารม้ามีทหารราบมีทหารทวนมีทหารธนูเขาก็จะมีชนะทางแพ้ทางกันทหารม้าก็จะชนะทหารราบทหารราบก็จะชนะทหารหอกหรือทวนทหารทวนก็จะชนะทหารม้าและธนูเนี่ยก็จะลอยตัวหน่อยนะแล้วก็อย่างที่เกริ่นนะครับว่าทหารพวกนี้จะมีเป็นระดับขั้นในการที่เราจะสร้างทหารที่มีขั้นสูงขึ้นค่ายฝึกของทหารนั้นๆต้องมีเลเวลถึงในระดับหนึ่งเพื่อที่จะปลดล็อกในการสร้างก็สูงสุดอยู่ที่ขั้น 8 ณ ปัจจุบันนะครับแต่ณปัจจุบันผมสร้างได้แค่ขั้น 3 เนาะเดี๋ยวกดสร้างให้ดูในการที่เราสร้างนะครับเราสามารถเลือกจำนวนในการสร้างได้ยิ่งสร้างเยอะก็จะใช้วัตถุดิบเยอะขึ้นแต่แน่นอนนะครับเราต้องจัดแม็กอยู่แล้วแล้วก็การฝึกเนี่ยจะมีอยู่2แบบมีแบบเสร็จสิ้นทันทีและมีแบบฝึกโดยใช้ระยะเวลาก็เมื่อถึงเวลาตามที่เขากำหนดเราก็ค่อยมารับทหารอีกทีนึงแต่ถ้าเรารีบเราต้องการทหารเลยเราสามารถเร่งฝึกได้อีกนะเนี่ยเราก็จะได้ทหารมาแล้วนะฮะเมื่อเราได้ทหารมาเรียบร้อยเราอย่าลืมตั้งค่าทีมตรงนี้ด้วยนะก็เลือกจำนวนทหารที่เราต้องการเอาไปแต่ผมใส่แม็กเลยแล้วกันปึ๊บแค่นี้เราก็ตั้งค่าทีมเรียบร้อย ก็จะมาทีมที่3ส่วนถ้าเราจะเอาทีมไหนโจมตีเมืองออกศึกเนี่ยเราก็เลือกที่หัวข้อออกศึกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเลือกทีมนี้แล้วกันเนาะ ไปโจมตีการโจมตีต้องรอระยะเวลานะฮะ เร่งความเร็วเอาก็ได้ เขาก็จะมีไอเทมเร่งความเร็วหรือว่าเราจะใช้ทองนะครับในการเร่งก็ได้เหมือนกัน ถึงเมืองแล้ว นี่แหละจะเป็นการตีเมืองบึ้งนอกจากที่เราจะส่งทหารไปทำสงครามกับผู้เล่นคนอื่นแล้วเรายังสามารถส่งทหารไปเก็บรวบรวมวัตถุดิบเพื่อเพิ่มทรัพยากรในการอัปเกรดเมืองให้มากขึ้นก็ได้นะฮะผมส่งทหารไปหน่อยแล้วกันกดออกรบเลย ไปทำฟาร์มเก็บเกี่ยวหรือว่าเราจะส่งทหารไปปราบปรามเพื่อที่เราจะได้เศษชิ้นส่วนของตัวละครหรืออุปกรณ์ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถของตัวละครได้อีกด้วยนะครับมันก็จะเป็นพวกแร่วัตถุดิบอะไรพวกนี้แต่การปราบปรามเนี่ยเราจะยังไม่สามารถข้ามระดับได้นะคือเราต้องไปตีไล่ระดับมาก่อนตั้งแต่เลเวล1ถ้าเรากดเดี๋ยวเขาก็จะพาไปเลเวล1นะครับก็จะใช้พลังงานในการต่อสู้เนี่ย10การส่งไปสู้แบบนี้ก็เหมือนการส่งไปทำสงครามนั่นแหละก็เลือกตัวละครของเรานะฮะกดออกศึกรวมทหารก่อนจะช้าจะไวขึ้นอยู่ระยะทางยิ่งไกลก็จะใช้ระยะเวลานานขึ้น ตีเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมของเข้าเต็มเลยเนี่ย คือเวลานั้นถ้าเราหาเป้าหมายที่เราจะตีไม่เจอเนี่ยเราสามารถกดที่แว่นขยายนะครับตรงนี้ได้เลยเขาก็จะมีบอกอยู่ว่าเราต้องการสู้อะไรหลักๆถ้าเราอยากไปสู้กับทหารราบเราก็เลือกที่เมนูทหารราบหรือถ้าเราอยากไปสู้ทหารม้าก็ไปสู้ที่ทหารม้าทหารทวนนะครับทหารธนูคือแต่ละทหารเนี่ยมันจะมีของ drop แตกต่างกันไปด้วยนะหรือว่าเราอยากไปตีป้อมก็กดที่ป้อม X ไซได้เลยเนี่ยป้อมหน้าตาก็จะเป็นแบบเนี้ยไอการตีป้อมเนี่ยมันจะได้ของดีมากกว่าการตีผู้เล่นแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ใช้ในการฟาร์มเท่านั้นสงครามใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ที่แผนที่ตรงนี้นะครับกดเข้าไป landmark เนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายปราสาทที่เขาตีกันโหดมากเราก็ลองดูสถานที่ละกันถ้าอยากหวดมาหวดแถวนี้นะครับ เลือกหวดได้เลยถ้าฟาร์มเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะต่อมาเรามารู้จักระบบเพิ่มเติมเกมนี้ก็เป็นเกมแนวสร้างฐานใช่ไหมเราสามารถอัปเกรดความสามารถของฐานได้ก่อนอื่นในการที่เราจะสร้างฐานเนี่ยเราก็เลือกพื้นที่ว่างก่อนเลยมันก็จะเป็นรูปค้อนแบบนี้นะครับเขาก็จะมีให้เราสร้างฟาร์มโรงตัดไม้เหมืองหินเต็นท์ทหารเต็นท์รักษาเหมืองแร่ถ้าเหมืองแร่เนี่ยปราสาทของเราต้องเลเวล15ก่อนถึงจะปลดล็อกให้เราสร้างอันนี้ผมต้องการเหมืองหินผมก็กดก่อสร้างเข้าไปแล้วก็กดฟรีสร้างเสร็จสิ้นเราก็จะได้เหมืองหินมาแล้วพวกสิ่งก่อสร้างพวกนี้นะครับเขาก็จะผลิตวัตถุดิบมาให้เราเราอยากได้อะไรเราก็สร้างอันนั้นแล้วก็ถ้าเราอยากได้วัตถุดิบเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็อัปเกรดลงผลิตให้มีระดับเพิ่มขึ้นได้ก็กดที่พัฒนานะครับแล้วก็กดฟรีพัฒนาทันทีปึ๊บปึ๊บในช่วงเลเวลแรกๆเนี่ยเรากดได้ทันทีเลยนะแต่ถ้าเลเวลสูงขึ้นในการพัฒนาเพิ่มระดับเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาและแต่แน่นอนนะครับเราก็เร่งได้เหมือนการสร้างทหารนั่นแหละจะใช้เป็นเหรียญทองก็ได้หรือว่าไอเทมเร่งความเร็วก็ได้เหมือนกัน ผมก็กดเร่งไปเนาะก็จะเป็นเลเวล9แล้วเห็นไหมซึ่งการสร้างแบบนี้อาจจะงงหน่อยให้เพื่อนๆนะครับเน้นทำตาม quest แล้วกันก็กดที่ปุ่มสีเหลืองทางด้านซ้ายบนเขาก็จะมี quest บอกนะครับว่าเราต้องสร้างอะไรบ้างในส่วนที่เขาแนะนำมานะหรือหลักๆถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะสร้างอะไรก็ให้เรามามุ่งเน้นที่ปราสาทตรงนี้ก่อนเลยนะฮะปราสาทของเราที่เราจะอัปเกรดปราสาทก็เหมือนเป็นการอัปเกรดเลเวลของผู้บัญชาการยิ่งเลเวลปราสาทเยอะเท่าไหร่ความแข็งแกร่งของเมืองก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเพิ่มพลังเพิ่มโครงสร้างทหารช่วยเหลือตระกูลผมกดพัฒนาไปเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวใช้ไอเทมด้วยนะครับ ปึ๊บตอนนี้ก็ปราสาทขึ้นสู่เลเวล11ก็จะได้รับของเพิ่มเติมมาแล้วในการที่เราจะพัฒนาต่อไปเขาก็จะมีบอกว่าเราต้องอัพอะไรถึงเท่าไหร่และวัตถุดิบที่ต้องการมีอะไรบ้างผมก็เลยจะให้มุ่งเน้นมาที่การอัพปราสาทนี่แหละก็อัพกำแพงฮะขึ้นสู่เลเวล11แต่ตอนนี้ไอเทมน่าจะหมด นอกจากเลเวลปราสาทจะเพิ่มความสามารถแล้วยังปลดล็อกระบบต่างๆอีกด้วยนะครับเขาก็จะมีแจ้งเตือนแบบนี้บอกอยู่นะฮะตอนนี้ก็ปลดล็อกท่าเรือแล้ว เหลือสินค้าลองดูมีอะไรบ้าง เขาให้เราแลกสินค้าไม้แลกไม้นะอ่ะก็กดแลกไปเลยแล้วกัน <laughs> กำไรปานกลาง แล้วการที่เราปลดล็อกสิ่งก่อสร้างแน่นอนนะครับ เราสามารถเอาตัวละครเนี่ยไปฝังในสิ่งก่อสร้างนั้นๆได้ ต้องบอกว่ามอบหมายผู้บัญชาการสิ เลือกให้ตรงความสามารถก็จะได้รับเอฟเฟกต์โบนัสต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ก็จะช่วยทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้น ต่อมาพูดถึงต่อนะครับ นอกจากการอัปเกรดเลเวลของปราสาทเลเวลของสิ่งก่อสร้างแล้วเนี่ย เรายังสามารถเพิ่มความสามารถของผู้บัญชาการนะครับได้จากตรงนี้เลยกดที่โล่คือเป็นการอัปเกรดตำแหน่ง การตั้งทีมของผู้บัญชาการเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นจาก 2 ทีมก็จะเป็น 3 ทีม จากเลเวลสูงสุดของผู้บัญชาการที่เพื่อนๆจะตันอยู่ ก็จะเพิ่มปลดล็อกเพิ่มมากขึ้น แต่เราต้องทำตามเงื่อนไขของเขาให้ครบก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อกตำแหน่งได้ เห็นไหมผมก็จะได้ตำแหน่งนี้มาแล้ว ตอนนี้เลเวลผู้บัญชาการของผมก็จะอัพได้สูงสุดอยู่ที่ 12 จากเดิมจะได้แค่ 10 ปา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 ถ้าอยากอัพต่อก็ไปปลดล็อกตำแหน่งให้มากขึ้น นอกจากนี้นะครับก็คือระบบวิจัยก็จะมีอยู่ 2 ที่นะ มีหอคอย master ที่จะวิจัยเกี่ยวกับทรัพยากรก่อสร้างแล้วก็ฝึก ถ้าเราวิจัยไปได้ระดับสูง ก็จะช่วยทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้น กดขวาตรงนี้ได้เลยครับใช้เวลาเหมือนกันนะในการวิจัย อีกการวิจัยหนึ่งจะอยู่ตรงนี้สภากลาโหม อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับยุทธวิธีโจมตีและป้องกัน 3 สายเหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเพิ่มความสามารถของตัวละครไม่ว่าจะเป็นพลัง ขีดจำกัดความอดทน พลังชีวิตของทหารราบ เห็นไหมครับ วิจัยแต่ละอันเนี่ยสำคัญมากๆเลยทีเดียว และก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งภายในเกมนี้นั่นก็คือ เราควรที่ต้องหาตระกูลอยู่ด้วย เพราะว่าการที่เรามีตระกูลอยู่นั้น เราสามารถมารับของขวัญตระกูลได้ฮะจากตรงนี้ ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญมากเลยนะ ก็จะมีทั้งเร่งระยะเวลา วัตถุดิบในการอัปเกรด วัตถุดิบในการอัปเกรดเลเวลของฟรีอ่ะไม่เอาก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว แล้วก็จะมีภารกิจตระกูลที่จะทำให้เราได้รับชิปเศษของตัวละครด้วยเหมือนกันนะครับ เลือกไปว่าเราจะส่งตัวไหนกดยืนยัน เลือกไปว่าเราจะส่งตัวไหนกดยืนยัน นอกจากนี้นะครับภายในเกมก็จะมีพวกกิจกรรมอีเวนต์เราสามารถเช็คได้จากตรงนี้เลยกดเข้าไปดู ก็จะมีพวกแพ็กเกจลดราคา สิทธิพิเศษประจำวัน ข้อเสนอบัตรรายเดือน หรือเราจะกดคลิกดูที่แต่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นปฏิทินกิจกรรม ไว้วานทั่วไปรับของได้นะฮะ เส้นทางการฝึกเลเวลถึงทำภารกิจ mission วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 ของขวัญ login รับตัวละคร แล้วก็อัปเกรดเลเวลปราสาทถึงอะไรประมาณนี้ และนี่แหละก็คือเกม Game of Thrones Winter is Coming M ลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้ล่าง description เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย ทั้ง Google Play และ App Store คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดเล่นกันด้วยนะครับ